กำลังจะซื้อเครื่องนวดขนมปัง อยากทราบว่าเครื่องนวดขนมปังแบบสองแขนต่างกับตะขอเดียวยังไงคะ แล้วเชฟพี่เอฟแนะนำแบบไหนดี เครื่องนวดขนมปังนะ เอาขนมปังโดยตรงเลยนะ ก็จะมีสองแขนนะสองแขนไว้ทำงานด้วยกัน ที่มันจะมีแขนแล้วก็นวดโดไปเรื่อยๆ แล้วโถมก็จะหมุนไปด้วย ถามว่าดีไหมพี่เอฟชอบนะ โดยส่วนตัวแล้วพี่เอฟชอบ ชอบแบบสองแขน เพราะว่า อุณหภูมิมันขึ้นช้ามากนะครับ เราก็จะมีเวลานวดโดได้นานจนเกิดกลูเตน พัฒนากลูเตนได้ดีนะ แต่รู้สึกว่าเครื่องสองแขนมันจะมีแค่ speed เดียวนะครับ เอ่อทีนี้กับเครื่องแล้วก็มีเครื่อง spiral spiral คือเป็นจะเป็นเกลียวๆนะ ตัวหัวนวดจะเป็นเกลียวแล้วโถมก็จะหมุนไปด้วย อันนี้เรียกว่า spiral นะ ตัว spiral ก็ดีนะครับ ถ้าถ้ามาสายขนมปังอย่างเดียวเลยนะ พี่เอฟแนะนำทั้งสองแขนทั้ง spiral เลยนะครับสองแขนก็โอเค spiral ก็โอเค แต่ว่าตัวสองแขนเนี่ย ราคามันก็จะมันก็จะถูกหน่อย แต่ว่าขนาดใหญ่สุดเนี่ยรู้สึกจะเป็น ยี่สิบ ลิตร แต่ถ้าเกิดเป็นตะขอเดียวที่โถไม่หมุนเนี่ยเขาเรียกว่า stand mixer ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนหัวได้ อันนี้มันจะนวดโดได้น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าทำขนมปังเยอะๆพี่เอฟว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็อัตราเกิดกลูเตนหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะต่างกับเครื่อง spiral เหมือนกันนะ ไอตัวตะขอเนี่ยมันจะนวดมันจะเหวี่ยงโดทั้งก้อนถูกไหมมันจะเหวี่ยงตึบตึบตึบไปทั้งก้อนเลย ตัวกลูเตนมันก็จะออกมาค่อนข้าง เส้นใหญ่แล้วก็เหนียวนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าว่าเป็น spiral หรือเป็นไอตัวแขนฉีกเนี่ย เป็นตัวแขนนวดสองแขนเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆ develop กลูเตนเฉพาะไอ้ตรงที่มันไปผ่านตรงนั้นมา มันก็ไอ้ตรงบางส่วนมันจะได้พักไปเรื่อยนวดไปพักไปนวดไปพักไป กลูเตนมันจะ develop ขึ้นมาแบบเป็นเส้นเล็กๆ มันจะทำให้ขนมปังเนี่ยมีความ เหนียวแต่ว่ายังนุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเป็นเป็นเครื่องตะขอเป็นเครื่อง stand mixer นะครับ มันจะกลูเตนมันจะเหนียว แต่ว่าความนุ่มมันจะน้อยกว่าพวก spiral กับเครื่องสองแขนนะครับ อันนี้คือความต่างเนาะ อยากก้าวไปข้างหน้าได้ไว ไม่อยากเสียเวลาไปกับการลองผิด พี่เอฟมีคลาสออนไลน์ที่จะเป็น shortcut ให้ทุกคนได้เข้าใจ ในเวลาอันสั้นเห็นผลไวทำได้จริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่เอฟเข้ามาได้เลยครับที่ at sign the Taste Catcher แล้วพบกันนะครับ